ปู่เนาะอ่าขอให้ลูกหลานผู้ช่วยสดและงดงามอืมเออปากหวานเนาะอืมก็หนาพ่อน่ะนะแล้วปากเนี่ยไปบอกขวัญพ่อเด้อครับพ่อให้บ่ถือกันได้นะอืมกับปู่ทำใจเด้อลูกหลานเด้ออ่าขอให้ลูกหลานผู้เสียงหวานเสียงมวลคนสวยให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานเด้อลูกเด้อแต่ว่าคนรอก็สิบอกเด้อคือคือเก้านั่นแหละลูกอืม ปู่ตาผู้สุดหล่อวันนี้ได้ถูกคำยอปอปั้นแล้ว ปู่ตาสงสัยจะให้รางวัลลูกหลานที่ปากหวาน คนละสิบเก้าสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าคือเก้าละเริ่มบ่ไปตายใช่หรอกอืม
ครับปู่
ทุกตายรุ่นกับสิบเก้านั่นนะบ่ท่านพื้นรุ่นนั่นอืมมันคนละมือละเว้นเนาะ
<laughs> ครับปู่
เออนางละอองดาวชูสีหน้าแตงโมขอคารวะขอฝ้ายผูกแขนปู่ตานำเจ้าข้า จะเอาไปผูกแขนหลานน้อยโอ้ยอย่าหลานน้อยจะบอก
ค่ะปู่
โอ้ยอย่านอนติ้งนังนัง อีน้องอีน้องทิ้งนังนัง คือว่าทิ้งนังนัง พอจำชื่อ หนูน้องทิ้งนังนังว่าจะคือเรื่องเด้อ
ครับปู่
เรื่องเพื่อคือดอกอยู่นะ ทิ้งนังนัง ทิ้งนังนัง
<laughs>
เรื่องได้ชื่อแล้ว
ครับปู่
แม่ไปยอ
เนาะ
ปู่
อืม
เออมาเป้าหายแขนน่ะนะผูกแขนน่ะ เออ เป้ามือนี่ให้ง่ายมือนาเด้อลูกหลานเอ
เอาไฟไฟนี่ก็ได้ไฟแดง้ไง
ย
ไฟแดงแดง
ขาวขาวเออ
ที่
อืม
ใช่เดี๋ยว
เกี่ยวคือได้เขาเริ่มก็มาเรียกเอาลูกเด้อ
จับเลยเด้อ
อืม เรียกเอาใช่อ้างว่าไม่หลานทันที
<laughs>
บ้านเมืองเขามือเขาก็บ่เรียกเอาฝ่าย บ่เรียกเอาฝ่ายคักคักคักเน่ปันเฮ็ดเอาคือเรื่อง ร้านก็เรื่องร้านก็เรื่องว่ามันลูกกับของเนาะ
ครับปู่
แล้วไปหักเกินลูกเด้อ เนาะเรื่องมือกระดาษเนาะ เออ เป่าม่วงใช้ก่อนเป่าม่วงให้อีน้องนั่งทิ้งนั่งนั่ง ให้ลูกดื่มไม่แห้งให้สุขภาพแข็งแรงเป่าวันนี้ให้ใหญ่วันหน้าเป่าวันนี้วันหน้าให้รวยแล้วก็สวยขึ้นให้ลูกหลานลูกดื่มไม่แห้งแล้วลูกเด้อ คิงนั่งนั่งเรื่อง
<laughs> สาธุสาธุปู่
ว่าชอบมันได้คือมัวถึงนั่งคิงนั่งนั่งพอ
สิ่งนั่งๆเด้อปู่
เออคิงนั่งนั่งเรื่องอืม มัวคิงนั่งนั่งเรื่องเรื่อง
ครับปู่
มันก็คือคำคือพูดอืม พ่อกระตั้งให้มวนก็คือบ่ได้มัดมวนเรื่องมัดมวนเท่านั้นอืม
ครับปู่
เออนางชันธนาชาติโคคือว่าถือขอซื้อหลานบ่เมืองถึง นายพงษ์วัฒน์รอเกียรติยศพร้อมครอบครัว ร่วมขางบุญกันถึงน้ำอีโพเด้อว่าครับเอาขอให้ครอบครัวอีนางชันธนาหรืออีนางนาน้อย ชันธนาชาติโคพร้อมครอบครัว ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อ
มัน
อืมก็ง่ายก็ค่า
มันก็สิบ่มีหลังคาแล้วปู่
เออมันสิได้ราคาใหม่ว่าสิราคาใหม่ให้มันอยู่เออนั่งหนักหน่อยมันเก่าแล้วเริ่ม มันขยืมกึ่งมันดีแล้วละให้เขามากออกโลก เออลูกเด็กมือแห้งเด้อลูกเด้อราคาเก่าเขาออกมาลูก ให้เดือนจะราคาใหม่แล้วลูก คือพอของเงินนำเงินพอเด้อ อ้าวดูดิมือแห้งได้หรอราคาใหม่ ขั้นว่าใช้ใหม่ฝนตกเปียกเนาะเนาะต้องเฮ็ดใหม่
ครับปู่
ปู
วันนี้จะว่าเรื่องผ่าอย่างบางมุ่งเรื่อง มันหงากมันค่าแล้วเนาะหงากเนี่ยหมักนุ่มชุดรอน่ะ
<laughs> เออ
มันหงากมันค่าเนาะ
แต่ห้อง
มาปวดมาเกิด
ห้องลูกกับปู
เฮียน จะได้ราคาไหมว่าเฮียน
ได้แบบนี้บ่เอาปู
ยันยันกับเสา
เออ
ยันกับเสานอนอยู่ปู่
เออคือนังขายเฮียนนาย ปรริศอืมทำโมงร่างพร้อมกับนางวิจิตราชายุโชพร้อมครอบครัวรวมขางเกณฑ์สามพันบาท เออขอให้เออช่างเขยมือเฮียมือแห้งมือพลังช่างทำงานให้แข็งแรงแข็งขันนะลูกนะพร้อมครอบครัว ของอีนางวิจิตราคือหืออีนาง อีหยังก่อ
อยู่กี่ติปู่
อีลูกกี
<laughs>
อีนางลูกกีไงพอกับลูกคือมันหลายคือเธออีเหี้ย เนาะ
จ้าปู
อ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะขอให้เจริญเจริญลูกอืมถ้ามากค่ะคืนละอืมดีแล้วละบ่มีผู้มามั่งให้
ฟังอยู่ค่ะ
มั่งเอาโลดอืมเยี่ยม
ครับ
มือเฮียนอยู่อยู่บอกคู่มือ
<laughs>
ว่ามันไปเอาใช้นอนโรงพยาบาลมันบอกเรื่อง
ครับปู่
คู่มือจะนอนโรงพยาบาลเด้อพอ
ครับ
เฮียนกับของค่ะบ่ได้นอนเด้อเดี๋ยวว่าค่ะอืม อ้าวยืมขอกราบคารวะอีพ่ออืมขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะเยี่ยมเมื่อนี่เขียนเลยแต่มันถือจะยืมไป
ครับ ครับปู่
ชุดยาใจเจ็ดชิบเจ็ดชิบเจ็ดชิบชุดยาใจเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ครับปู่
เอาชุดยาใจเรื่อยๆเลย
ครับ
เออให้มันได้ชุดยาใจลูกหลานมันจะถือมือแห้งต่อสู่ต่อไปเนาะ
ครับปู่
เออลูกหลานได้ร่วมบุญหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเงินน้ำขอให้บุญบารมีองค์ปู่คือพระค้าพ่อปู่ตา ปูพุ่มปูบุญคุมเจ้าชื่อเจ้าชั้นเจ้าบ้านเจ้าโชคขอให้ช่วยให้ลูกร้านมือโขกมือราบมือโขกมือม้ามือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึ่งๆแล้วก็ดูรวยทุกคนนะลูกนะ เออให้เจริญนะลูกเด้อถ้ามาขาดขึ้นเฮ็ดหยังบ่ชมพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่ชมพ่อรวยก็ให้รวยเออด้วยการกินการทานการขังนี่นะอืมเหี่ยง
จ้าปู่
อยากกินน้ำบ่เหี่ยงมันคือชอบอยู่แค่
<laughs>
แมงว่าบ่มือตาขางกันเดี๋ยวเห็นเด้ออืมช่วงคนหนาจะยังว่าเฮ้ยคนนี้ว่าเกิดมาถึงไรได้ผัวนอนชื่อกันแล้วนางสาววิจิตราชาลีโชว่าสั่นทั้งคืนกับว่ามันคือเมื่อผู้งามเนาะเออจับขายเงินขายเงินดึงรูตรงมาเอาผู้นี้ละครับว่าสั่นคือเขาผู้องตองว่าสั่นเพื่อกันดึงลงเลย
ครับปู่
ดึงลงจากลงมาไปพ่อเหียนเอฟทีวีกูถอยได้บ่นอนอยู่ว่าสั่นมันได้ผัวก่อนคือก็ยังนั่งว่าสั่นพยายามเด้อลูกเด้อครับผู้ใดมือลูกผู้หายตั้งชื่อให้มันมวนไว้อยู่เด้อ
ครับปู่
อืมข้าตั้งชื่อบ่มวนผัวบ่ได้แค่แน่นอนเด้อ
เมืองหน่อย
<laughs>
เออพยายามเด้อลูกเด้อเออมือลูกบอกลูกมือหลานบอกหลาน เออมาคักมันแน่เนาะลูกหลานน่ะอืมเนาะ
จ้า
อ่าวันนี้ขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินได้งองทองแล้วมาเยี่ยมพ่อคือให้ค่าน้ำมกน้ำมันเด้อ
ครับปู่
เที่ยวไปเที่ยวมามือนี่ให้แค่สิบหกบาทสิบหกสิบหกแล้วยืมเด้อสิบหกเด้อ
สาธุสาธุปู่
อ่าเจริญเจริญลูกอืม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับ มื้อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหลังมือหวยออกนะครับเนาะหลังมือหวยออกครับผมกะนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญมาครับบ่ว่าจะร่วมสร้างอ่าแดนนรกหรือว่าพระธาตุเจดีย์ปูรีครับพระพระธาตุเจดีย์ปูรีหรือว่าหอฉันนะครับเนาะหอฉันอยู่วัดศาสนบุตรวรารามครับนี่คือกองกฐินนะครับเด้อกองกฐินซื้อไว้เก็ดหนึ่งได้สามตัวนะโอ้สาธุสาธุครับดีใจน้ำเด้อครับเด้อครับผมดีใจน้ำนี่แหละครับบุญวาสนาคนเฮาอ่าบ่คือกันครับ ได้ส่ำใดเฮาก็ดีใจนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่า อ่า เงินครับเงินถือว่าเงินเทวดาก็ว่าได้ครับอ่าเงินถือว่ามีโชคมีหมานนะครับถือว่าเป็นเงินเทวดาก็ว่าได้
เงินเทวดาค่ะ ค่ะ
ครับผมแอดยิมก็ดีใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่มีโชคมีหมานครับมีโชคมีลาภครับผมแอดยิมก็ดีใจครับและก็ปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับที่ฝากผ่านมาทางช่องแอดยิมแล้วก็ อ่าแตงโมครับหรือว่าน้องไอ้นะครับก็นำได้คือนำขึ้นถวายให้ครับเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานสาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับอ่าครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปกินข้าวกินน้ำครับช่วง บ่ายๆหรือว่าช่วงค่ำๆแลงๆดึกๆดื่นๆครับผมก็อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับเด้อมี เก้าหนึ่งศูนย์ครับปู่บอกว่าทำบุญครับคนทำบุญทำได้อ่าคนละเก้าบาทสิบบาทจังซี่ไหมครับอ่าเก้าบาทสิบบาทแอดยิมก็เลยเขียนเก้าหนึ่งศูนย์ลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับอาจจะเป็นสามตัวตรงตรงก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับผม หรือว่า <coughs> สิบเก้าจังซี่ครับหนึ่งเก้าอ่าจัดครับจัดนะครับเด้อสำหรับปู่ตาให้แอดยิมมื้อนี้ครับผมให้แอดยิมนะครับเนาะเขียนให้มันถือกว่าสั่นปู่ว่าเจ็ดสิบแม่แตงโม ครับชุดยาใจคนจนเขียนให้มันถือปู่ว่าชุดยาใจคนจนนะครับเด้อครับเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับอ่าสิไปรับประทานอาหารช่วงใดก็จัดนะครับนะมักช่วงใดเฮามาหิวตอนใดเฮาก็กินได้เลยครับผม แล้วก็บัดปู่สิลง ปู่บอกว่าแอดยิมเที่ยวไปอ่าโรงพยาบาลครับทั้ง อ่าจังหวัดหนองบัวลำภูดูครับช่วงนี้ก็ไปเยี่ยมร้านเนาะครับเนาะครับผมก็ปู่ก็เลยให้ค่าน้ำมันแอดยิมสิบหกบาท ครับอาจัดได้ยิมเด้อสั่นพอให้ค่าน้ำมันสิบหกบาทครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปเติมน้ำมันกับแอดยิม ครับก็จัดได้ครับผมอ่าแต่มูมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะปู่ ก็ไอ้พูดถึงนากน้อยค่ะกันบ้านเลขที่ของนากน้อยไว้แน่เนาะค่ะ
โอ้ ครับอ่าก็คือ อ่ามีคนไปมั่งครับมั่งบ้านนากน้อยมั่งออกฮอดหลังคา
ค่ะ ค่ะ
ครับหลังคาบ้านบ้านนากน้อยก็จะเริ่มครับบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับตองหนึ่งนะครับเนาะครับอาจจะ
ค่ะแต่ว่าม้างอีหลีได้ยิ้มแต่ว่าเป็นหลังคาเนาะค่ะ
โอ้มั่งมั่งให้ดีเป็นหลังคา
ค่ะ
ครับหลังคาก็ระวังมันอยู่บน
ค่ะ
ครับอ่าอยู่บนนะครับเนาะหนึ่งหนึ่งระวังมันเป่าบนนะครับเด้อครับอันนี้ปูอาจจะให้
เป็นปริศนา
แนวทางครับส่งสองทุ่มครึ่งก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี กับพิจารณาเอานะครับเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปเติมน้ำมันกับแอดยิมก็จัดได้ครับผม
พศเกิดบ่พศเกิดนางน้อยเกิด
อ่า
เกิดเกิดรุ่นไผเกิดก่อนไผ
เกิดพศสิบเจ็ดครับพศ
สิบเจ็ดบ่
ครับอ่านางนางน้อยสิบเจ็ดถึงสิบแปดนี่ละ
ค่ะ
ครับแอดยิมก็จำไม่ได้นะครับเนาะประมาณสิบ
ค่ะสิบเจ็ดก็ตรงกันตัว
ครับผมสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับ
กับเลขปู่คือเก่าล่ะค่ะ
ครับผมครับอายุก็สี่ สี่สิบแปดปีครับนางน้อยก็ประมาณนั้นเนาะครับเนาะสี่สิบแปดปีครับส่วนพศเกิดว่าประมาณสิบแปดต่อไปแตงโมสิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ ค่ะสิบสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละค่ะที่ชัดเจนที่สุดก็คือสิบเจ็ดสิบแปดค่ะ
ครับผมสิบเจ็ดสิบแปด ครับแต่ว่าครับบ้านเด็กที่นางน้อยก็คือตองหนึ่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 งครับผม
ค่ะ
ครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปชุดเยียวยาคนจนกับแอดยิมก็คือเจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบก็คือเจ็ดศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ครับแล้วก็ปูให้แอดยิมเตือนน้ำมัน
ค่ะ
ครับอ่าไปหาหลานมาสั่นว่า อ่าละไปหาหลานก็คือ อ่าสิบหก
ค่ะ
ครับสิบหกก็อย่าลืมหนึ่งอ่าหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งศูนย์คือเก่าแล้วก็หกศูนย์ครับพี่น้องอ่ากับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับตั้งอยู่ด้านหน้านี่อ่าอันใดนี่แตงโม
กองกฐินของแม่ครูค่ะ
โอ้กองกฐินครับอ่าเมื่อวันที่ห้าตุลาคมพฤศจิกาห้าพฤศจิกาครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแม่ครู่ก็ได้เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
กองกฐิน
ค่ะ
ครับวัดสาสนุบุญวราราม
ค่ะ
ครับอำเภอบ้านผือหรือว่าบ้านเทียมครับจังหวัดอุดรธานีครับอ่าแล้วก็มีมรหบศพครบงานพอดีที่แตงโมมีหมอลำ
ค่ะ
ครับหมอลำสามสไตล์ครับเพราะว่าจะเป็นอ่าหมอลำทีมงานของแม่ครู่แล้วก็มีได้ยินข่าวว่ามีพอนิดมาพร้อมพร้อมเด้
ค่ะหมอลำนี่ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนยิ้ม
ครับ กลางเว้นครับบ่แม่นกลางวันที่กลางเว้น
เว้นกลางเว้นค่ะ
ครับอ่าตอนกลางเว้นครับตอนกลางวันแล้วครับอ่าตอนกลางวันเนาะครับเนาะครับอ่ากะ เอฟ ซี ท่านใดมารวมบุญครับก็จะเบิ่งหอสันที่งามๆพร้อม
ค่ะ
ครับช่วงนี้พระอาจารย์กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ครับก็อย่างสวยงามเนาะครับเนาะก็กำลังสิไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นล่ะหอฉันก็ได้
ค่ะ
ครับเหลือแต่เก็บทั้งข้างทั้งหยังก็หลายเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดเองครับบางมื้อมันร้อนมันเมื่อยมันก็เฮ็ดบ่ได้เต็มที่ปานใดครับพระอาจารย์เพิ่นก็เป็นร่างกายมนุษย์เนาะครับเฮ็ดถึงแม่ซี่เพิ่นผสมปูนเองครับมันก็เมื่อยคือกันครับ อันนี้ครับทั้งกองกฐินอ่ากฐินนี่ขาดอีหยังแหน่แตงโม มี
ขาดจอบขาดจกค่ะขาดนิทาน
ครับอ่า ครับมีบักจกนะครับเด้อมีบักจกหรือว่าบักจอบนะครับแล้วก็หาบกระตา
ค่ะ
อ่าได้ยินเจยุกิเพิ่นว่าสองหาบประสันกระตาได้ใส่สองหาบ ครับผมหรือว่าบักกระจกบักจกบักจอบนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างครับอ่าที่ร่วมปัจจัยมาอ่าฝากทั้งยิ้มฝากทั้งแตงโมครับมาทั้งนี้ก็ได้หรือว่าเฮียนหรือว่า นาคน้อยหรือว่าแม่คู่ก็ได้ครับอาจจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกับแม่คู่เฮาครับก็ทักทายมาได้เลยครับเด้อมิตรบุญล้วนๆครับถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยครับอันนี้เป็นของวัดสาสนุบุญวาราราม ครับอ่าบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเป็นของวันที่ห้าเมื่อนั้นนี่บุญสองวัดที่แตงโม
ค่ะ
ครับเป็นบุญวัดป่าบ้านมืดพร้อม
ค่ะ
หรือว่าวัดปูเททองแต่ว่าวัดป่าบ้านมืดได้ยินข่าวว่าแม่คู่สิให้สร้างเสยเป็นตัวแทนครับนำต้นผาป่าหรือว่าอ่ากฐินร่วมละไปร่วมน้ำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับผมให้เพราะว่ามันตรงกันก็ยากทั้งคุณความทั้งระยะทางมันก็ไกลกันประมาณสี่สิบกว่ากิโลครับก็เลยจะมอบให้ทีมงานทางสร้างเสยเพิ่นเป็นธุระให้ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะร่วมบุญครับก็ จัดได้เลยครับอ่ามักเพราะว่าบุญเฮาก็ถือว่า มีโอกาส เป็นความโชคดีของ เอฟ ซี ครับที่ได้ร่วมบุญกฐินเนาะครับเนาะกฐินเป็นเจ้าภาพกองกฐินครับอ่าครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการก็คือพ่อหำเนี่ยครับเพิ่นอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับไกลปานใดเพิ่นก็ขนมาให้ที่แตงโมนี่ ครับอ่านี่แหละครับด้วยบุญนะครับเนาะด้วยแรงบุญครับ นักน้อยก็เห็นเอาไม้กวาดมาแล้วเด้มื้อเช้านี่ครับอ่าเกิดชาติหน้าเพิ่นสิบ่มีอันใดแม่งเลยมีแต่แนวดีๆจะมากวาดให้สะอาดเลยว่าซั่นว่าครับเพิ่นได้นำไม้กวาดมาร่วมบุญ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดร่วมบุญกับแม่ครูก็จั่ง
ร่วมกองกฐินนำแม่ครูเฮาครับนะครับก็ขอให้สุขๆมั่นๆลำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนครับผม
ค่อยว่ากันเนาะค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดครับจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับแม่ครูไปทักมานะแตงโมเนาะครับบ่ว่าจะเป็นทางมาทางแตงโมน้องไอแอดยิมหรือว่านาคน้อยหรือว่าเจขาเหียนหรือว่าแม่ครูเฮาสายตรงก็ได้ครับก็ขอให้สุขๆมั่นๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะสำหรับแนวทางสำหรับของผู้แนวทางปู่ตามื้อนี้เนาะค่ะปู่ตาก็ให้อยู่ค่ะ
ครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ครับผม
ค่ะแนวทางมื้อนี้ค่ะโชคๆมันมาลำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ